สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในโคโลสีบทที่2นะครับข้อ 20ถึง23 ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าความพยายามเคร่งครัดตามพิธีกรรมนะครับ ฉบับมาตรฐานนะฮะข้อ 20ถึง23 ได้อ่านไว้ว่าท่านทั้งหลายตายกับพระคริสต์พ้นจากพวกภูตผีที่ครอบงำของจักรวาลแล้ว ทำไมท่านจึงมีชีวิตเหมือนกับว่าท่านยังอยู่ฝ่ายโลก ทำไมท่านยอมอยู่ใต้กฎต่างๆเช่น อย่าหยิบอย่าชิมอย่าแตะต้อง สิ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่จะพินาศเมื่อใช้มัน และเป็นเพียงกฎเกณฑ์และคำสอนของมนุษย์จริงอยู่สิ่งเหล่านั้นดูเหมือนมีปัญญาคือการนมัสการด้วยความสมัครใจการทำทีถ่อมใจและการทรมานกายแต่มีประโยชน์อะไรในการต่อสู้กับความใคร่ของเนื้อหนังในพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้พูดถึงคำสอนเทียมเท็จที่มักจะผสานเอาพระคุณของพระเจ้ามารวมตัวกับความคิดตามศาสนาแบบเดิมๆนะครับโดยการที่ให้ลูกของพระเจ้านั้นพยายามทำตามกฎระเบียบต่างๆซึ่งพระคัมภีร์ในข้อ 22 ได้อธิบายว่ามันเป็นกฎเกณฑ์และคำสอนของมนุษย์นะครับไม่ได้อยู่ในพระคุณของพระเจ้าในข้อ 23 ได้พูดถึงเรื่องของการเต็มใจนมัสการในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีหัวใจของการนมัสการนะครับแต่พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงการตั้งระเบียบต่างๆขึ้นมานะฮะที่เราคิดขึ้นมาและพยายามปกป้องมันและพยายามทำตามมันสุดความสามารถของเราปัจจุบันนี้เราก็เห็นคำสอนของหลายคณะที่เป็นแบบนั้นเราพยายามดึงคำสอนจากมุมเล็กๆขึ้นมาและเราก็พยายามทำตามนั้นให้ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้สุดท้ายเราอาจจะกลายเป็นคำสอนเทียมเท็จก็ได้ แม้แต่เราพยายามตั้งกฎเกณฑ์อะไรขึ้นมาที่มันออกไปนอกพระคัมภีร์และเราก็พยายามเคร่งตามกฎเกณฑ์นั้นระวังนะครับเราจะกลายเป็นคนเคร่งครัดตามพิธีกรรมจนอาจจะกลายเป็นลัทธิเทียมเท็จอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเท็จแบบเล็กๆก็ได้นะครับ ในพระคัมภีร์ตอนนี้การพยายามทำตามพิธีกรรมนั้นอันที่หนึ่งครับเป็นการยอมรับตนเองว่าตัวเองยังอยู่ฝ่ายโลกการที่เราเองพยายามเคร่งครัดสิ่งเหล่านั้นเพราะว่า มันเป็นการบอกกับตัวเองว่าฉันยังอยู่ฝ่ายโลกนะเพราะว่าเราไม่อยู่ในพระคุณของพระเจ้าพระคุณของพระเจ้าแตกต่างจากโลกตรงที่ว่าพระคุณของพระเจ้านั้นช่วยเหลือเรานะฮะ ให้เรารอดพ้นจากความผิดความบาปแต่การเคร่งครัดอยู่ในระเบียบนั้นเป็นการที่เราพยายามจะทำตามเพื่อเราจะได้เป็นคนที่ดีเราจะสังเกตนะครับว่าบางครั้งระเบียบที่มนุษย์คิดขึ้นมามันผูกมัดตัวเองมีโอกาสจะฟังเรื่องหนึ่งครับจากศาสนาจารย์ท่านหนึ่งและท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าท่านมีโอกาสจะไปที่ที่หนึ่งนะครับที่เมืองนั้นเนี่ยนะครับมีคริสเตียนเชื่อเยอะแยะมากนะครับแต่ว่ายังไม่บัพติศมาเลยเพราะ ไม่มี ผู้ที่รับการสถาปนาให้เป็นผู้นำแล้วก็จึงไม่มีบัพติศมาผมบอกว่าน่าสงสารมากเลยครับที่สงสารเนี่ยไม่ใช่สงสารอะไรนะครับสงสารทั้งตัวความคิดของเขาและความคิดของคนเหล่านั้นเพราะจริงๆบัพติศมานั้น พิธีกรรมทางภายนอกมันเป็นเพียง แค่ภาพภาพหนึ่งเท่านั้นเองครับเป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเองมันไม่ได้สำคัญอะไรมากมายพิธีบัพติศมาจะไม่มีโอกาสศักดิ์สิทธิ์เลยถ้าเราไม่ได้ ตั้งใจนะครับที่จะผูกพันตัวเองเข้าไปดังนั้นเองบางครั้งเราติดกับกฎเกณฑ์จนลืมไปว่าอะไรสำคัญกว่านะฮะพิธีเป็นเพียงภายนอกเท่านั้นเองนะครับทุกๆเรื่องนะครับอันที่2ครับไม่มีประโยชน์ทางการต่อสู้กับเนื้อหนังเราจะสังเกตว่าการเคร่งครัดตามพิธีกรรมพระคัมภีร์ได้บอกว่าจริงอยู่การเคร่งครัดเหล่านี้นะครับทำทีถ่อมใจการทรมานกายแสดงออกด้วยวัฒนธรรมของการนมัสการภายนอก พระคัมภีร์บอกว่ามันไม่ได้ช่วยเหลือในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเพราะว่าการที่จะต่อสู้กับเนื้อหนังนั้นมันอยู่ที่การติดตามพระเจ้าไม่ใช่อยู่ที่พยายามทำตาม พิธีกรรมทางศาสนาเพราะมันไม่ช่วยอะไรเลย นะครับ วันนี้เรามีระบบการนมัสการระเบียบการนมัสการที่แตกต่างกันแต่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนครับไม่มีประโยชน์อะไรถ้าเราเองนั้นเพียงเคร่งครัดตามพิธีกรรม แต่มันต้องออกมาจากใจของเราเพื่อจะยกย่องพระเจ้าและการทำอย่างนั้นจากชีวิตของเรามันจะส่งผลกับเราด้วยวันนี้พูด2ประการครับความเคร่งครัดตามระเบียบพิธีกรรมเนี่ยนะครับเป็นการทำให้ตัวเองตกต่ำลงไปและทำให้ไม่เป็นประโยชน์ในการต่อสู้กับเนื้อหนังอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าโปรดอวยพรของหลาย ที่จะไม่เป็นเพียงคนที่เคร่งครัดตามพิธีกรรมแต่จะเป็นคนที่จะติดตามพระองค์ด้วยความเข้าใจและยึดถือในพระคุณของพระเจ้าอย่างเข้าใจพระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์เจ้าช่วยของหลายที่จะมีท่าทีถูกต้องในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนใจพรครับ